มาสวัสดีครับ
อยู่กับช่องกันเนอร์โซกูนะคะ
กันเนอร์โซกูดนะฮะ
วันนี้อยู่กับเกม วันนี้เรามาเล่นเกมวิกกี้วิสาดใน Roblox
Roblox Roblox เราเล่นเกม Roblox แต่เราเล่น map วิกกี้วิซ่า
เออแล้วกายอยู่ไหนเนี่ย
อืมใช่เราเล่นแบบกายเลยแต่ไม่ได้โทรนะ
แต่กายโทรไม่ได้ กายอยู่ไหนก็ได้ปิดเสียง
อุ้ย กูเปิดเสียงไว้ละ มาเดี๋ยวเราก็ลองเลยนะฮะเราก็จะไปเอาเราระเบิดถ้ำเสร็จปุ๊บพี่กู๊ดมาพี่กู๊ดผสมหูเลย ผสมหูผสมหูเยอะๆอ่ะมา
ฮะ ผสมทำไม แล้วกายอยู่ไหนอะ
กายเล่นอยู่หรือเปล่าล่ะ
แล้วก็น่าให้เขามาช่วยทำ แต่ว่าก็หนีเขาเดี๋ยวนะ สวัสดีกาย โอเคอุ้ยกายเอาถั่วมาให้
ฮะ
กายเอาถั่วมาให้
ไม่ไม่ไม่มันเก็บไม่ได้
เก็บได้
มันเอาใส่ไม่ได้เพราะว่ากายเขาแค่ดึงของเขามาให้เองเฉยๆแต่มันเก็บไม่ได้
อ๋อเหรอ
มาพี่กู๊ดอะพี่กู๊ดเอานี้ไปเอานี้ไป อ๋อพี่กู๊ดได้แล้วกาย มาเสร็จปุ๊บนะพี่กู๊ดไปตรงปากถ้ำเลยไปตรงพังเลยเลยทางถ้ำเลยตามกายไปยัง
กายอยู่ไหนอะ
รอกายแป๊บนึง รอกายแป๊บนึง
ก็คือเราก็เดินกันเนอร์บังกล้อง
อันนี้กายเขาผสมหูเหมือนกันนี่ไง นี่ไงกายพอผสมหูได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปพร้อมกันเนาะ
ถ้า reset player อันนี้มันจะหายปะ
หายอ่ะพี่กู๊ดรอแป๊บนึงนะนะรออยู่ตรงนั้นเลยนะคะเดี๋ยวตัดเออทำแบบตอนที่เราเนี่ยมาเลยนะคะ โอเคบาย พี่กู๊ดอย่าไปนะ
เพราะฉันนั้นบินไม่
ไปละถึงแล้วพี่กู๊ดรอกายก่อน
ได้
พี่กู๊ดไปเลยไปเลย มาแล้วนะคะโอ้โหตอนนี้ผมก็มาเรียบร้อย อ่าขั้นตอนที่สองอ่ะ กายเข้าได้ยังอ่ะ
กินเลยใช่ปะ
อันนี้กายเข้าได้แล้วไม่ใช่ไม่กินดิ ไม่กินไม่กินไม่กิน
อ๋อ drop ใช่ปะ
ดอบ วางลงไปตรงช้อนอะช้อนมันจะใหญ่ขึ้น
วางไปแล้วอะ ทำไมคุณเดินไปได้ไงอะ อ๋อกันเนอร์มันไม่ได้
อ้าวเฮ้ย พี่กูมาพี่กูมาพี่กูมา
เอาไม่ได้
เฮ้ยได้แล้วพี่กูมาเอาดิทำมัน
เบาๆตะโกนเพื่ออะไร
มันบินได้พี่กูกลับเลย กลับเลย เนี่ยมันบินได้
แต่มันเก็บไม่ได้
ทำไมน้องเก็บได้อะพี่กูมาขอน้องเนอร์มา
มันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงที่มือนะเนอร์
แต่เขาไม่ไม่ใช่เหรอเขามันเอาวางใส่ไม่ได้ใช่
ก็พี่กูลองไหมล่ะเผื่อได้เอามา วางไปตรงนี้ดิกดวาง กดที่ช้อนสิเออ
เออนี่
พี่กูลอง teleport กลับมาก่อนไม่ได้
ไม่มัน
ต้อง teleport
ชิเงียบ
พี่กูต้องมาผสมอีกอันนึงถึงจะไปได้โอ้โหไม่เคยฟังเลย พี่กูฟังนั้นหน่อยดิขอร้อง มันไม่ได้โธ่ แม่กูงั้นนะบอกพี่กูแล้วว่าพี่กูต้องมาผสมอีกอันนึงก่อน เห็นไหมล่ะมันพัง เฮ้ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ยกลับบ้านเลย กลับบ้าน พี่กูด
<laughs> อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเนยลองโทรหากายโทรถามกายไหม
โอ้ ตายแล้ว เราจะดรอปทำไมอะเนี่ย
อ้าว sorry sorry ฮัลโหลกายเมื่อกี้นี้มันบินได้ด้วยอ่ะมันบินไปเก็บได้ด้วย
มันต้องวางช้อนเฉยๆแต่บินไป
หรอมันบินไปเก็บได้เลย ไม่รู้พี่แอนเนอร์ใช้ฟรีบัคอะบินไปเก็บอะต้องใช้ฟรีบัคเท่านั้นมั้ง หรอพี่แอนเนอร์เก็บมาเนี่ยพี่กู๊ดก็เก็บได้โหยังเทพ พี่กู๊ดได้
ได้เก็บมาได้แต่ตายก่อน
พี่กู๊ดเก็บได้แต่ว่าตายก่อน พี่กู๊ดขาดพี่กู๊ดไม่ขาดอะไรละ อ๋อพี่กู๊ดขาดอันนั้นน่ะพี่กู๊ดขาดไอ้กระป๋องกระป๋อง กระป๋องแม่มดเออ อุ้ย
กันเนอะ
กด teleport เออเดี๋ยว อ๋ออ๋อ อ๋อพี่กัน อ๋อพี่กันน่ารู้ อ๋อพี่กันน่ารู้ละ พี่กันน่าเคยได้แล้วพี่กันน่าได้แล้ว อ๋อโอเค ฮัลโหล วางได้แล้ว อุ้ยพี่กุ๊ดวางได้ด้วยเหรอ
ได้เป็นปลาปักเป้านะคะน้อง
เมื่อกี้นะโทรถามกาย กายก็งงอยู่ว่าได้ทำไมถึงได้
ๆเฮ้ยปลาปักเป้า what
เนอะกายก็งงอยู่ แล้วทำได้ไงพี่กู๊ด
ช่วยด้วย เดี๋ยวบิวจะลองผสมถั่ว
ถั่วกับแมงมุม ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย
What
วะเอ้ย รู้จริงๆถั่ว ผสมถั่วอย่างเดียวจะกลายตัวเราจะกลายเป็นถั่ว
ตัวอะไรนี่ เราจะกิ้งไปป่วนคนอื่นดีกว่าน้อง
ถั่ว
ๆไม่ได้ โอ้ยเป็นไรเนี่ย reset
อืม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 
อ่ะ ทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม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 
เอาใหม่เราจะหาสูตรใหม่นะจ๊ะโดยการผสมทุกอย่างลงไปยกเว้นระเบิด อะไรวะเนี่ย
จบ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 เฮ้ยผมมากอะ
อุ้ย
ก็เป็น
ช่วยด้วยโอ้ไม่นะ
โอ้ยบอสมาบอสมา
ช่วยด้วยกันได้ <laughs> พี่กูไปฆ่ากัน
ทุกคนครับจังหวะนี้บอสมานะคะใช่ไหม
ใช่ตอนนี้บอสมานะจ๊ะเดี๋ยวเราจะผลิต อันนี้
ผลิตระเบิดผลิตระเบิดเลย
เฮ้ยมันมีกระป๋องอะไรไม่รู้อะกันเนอร์อันนี้เราทำอะไรได้ มันวางไม่ได้
เดี๋ยวเราผสมยามั่วๆให้บอสกันดีกว่านะฮะเนอะทำไมบอสมาเยอะจัง เฮ้ย ถ้าผสมแมงมุมให้บอสบอสจะกลายเป็นตัวแมงมุมอ่ะบอสจะมีตุ่มขึ้น เฮ้ยวิเศษวิเศษมาก วิเศษวิเศษ what what about in me if you are hit the ball ติปา
บอสฉันมาแล้ว
นูโด มันคือบะหมี่
วิตัวใหญ่มากเพื่อน
ตู่ ตู่
เราจะระเบิดใส่บอสนะจ๊ะ
เราต้องเอาระเบิดใส่บอสพี่โก๊ต
เอาทำระเบิดก่อน
ผมยอมเสียสละเพื่อทุกคนผมจะยอมบินไปแตะตัวบอสอุ้ย อุ้ย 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 อุ้ย
บอสอยู่ไหน
อุ้ยไอ้นั่นน่ะโดนอีกแล้วไม่นะ เดี๋ยวแล้วก็ ส่งมา อ๋ออ๋ออ๋ออ้อยอ้อย เฮ้ย น่าเอาอีกแล้ว โถเว้ย
ช่วยด้วยพี่โดนเหยียบเนี่ย
เอาให้เครื่องนั้นนะอ้าวสวยแล้วแบตหมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นคนเดียวได้เดี๋ยววันนี้เราจะ drink จริงจังกัน
น้องแบตหมด
นี่พี่กูทำให้บอสเลือดไม่ลดเลยนะจ๊ะเลือดปกติมากก็คือ ก็คือแบบ เดี๋ยวเราจะเล่นอีกสักครู่หนึ่ง เราจะหาสูตรผสมยา
เฮ้ยกาย <laughs> เหลืองมากเราคือขบวนการสีนะฮะ เราเป็นคนที่แบบเราจะมีสีเยอะมาก นะเนื้อ เออ
เราจะผสมสูตรระเบิดนะจ๊ะ
ขอใส่แบบกัน
นะ
คลิปมันจะพังไหมเนี่ยนะกลัวคลิปพังมากเลยวันนี้
ไม่พังเงียบๆ โอเคเราได้ เอออันนี้เป็นระเบิดสำหรับเราจะมาฆ่าบอส เพื่ออะไร
โอ้ยเจ็บ
ขอโทษขอโทษ
หมากัด fingerboard พัง
อุ๊ย
Thank you.
บอสมันไม่ได้เลื่อนรถเลยทุกคน ก็คือ เดี๋ยวเราจะเล่นกับกายในการผสมสูตรต่างๆจ้า
สายชาร์จอยู่ไหนอ่ะกูเอาไปโอ้
ผสมระเบิดกัน คือเราตายบ่อยมากทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรอันนี้
ดูไม้กายโหดมาก พี่โก้หยิบสายชาร์จให้หน่อยดิ พี่โก้หยิบปลั๊กพ่วงให้หน่อย
มันดึง
ดึงขึ้นมา เออเอามาแถวๆนั้นนั่นไหนแบตหมดกลางคัน
คลิปมันเสียเพราะอย่างนี้แหละกันเนอร์ มันดึงไปไม่ได้ไม่งั้นโกโปรตก
ก็เรียวๆไง ไม่ก็ดึงมาใกล้ๆแค่นี้เองไม่ต่อ
ไม่ได้
ไม่
มันทำเองเลยไป
ก็เอาเอาเสื้อมาสิโคเอา
กำลังใจเย็นกันเนอร์ ปิดไม่ต้องถ่ายแล้ว
พี่กูด เฮ้ยไม่ต้องอย่า
มันเสียเพราะคุณอะไรฮะ
ตก กโปตกหนึ่งเข้ามา มันไม่เห็น
โอเค ประจานนะคะกันเนอร์จริงๆกันเนอร์ไม่ได้เป็นเด็กดีอย่างที่คิดเลยกันเนอร์เป็นเด็กที่
เฮ้ย